สวัสดีครับสวัสดีครับพี่น้องสุขุมสุขนนะครับมื้อนี้นะครับมีโอกาสนะครับมาตำบักหุ่งเลยครับพี่น้องนะครับได้นำปลาแดกมาน้ำปลาแดกแซ่บปลาแดกนัวนะครับตำแล้วตำอีกครับพี่น้องน้ำปลาแดกครูนงนะครับพี่น้องเด้อเนาะมาขั้นตอนแรกเขาจะใส่พริกไปเลยผมมักพริกแห้งนะครับพี่น้องนี่นี่ใส่ลงไปเลยพริกแห้งนะครับพริกแห้งกับพริกสดเดี๋ยวตำพริกแห้งเล็กๆนะนี่แหละครับพี่น้องบรรยากาศอยู่ไฮ่อยู่นาโอ้ยลืมกระเทียมเด้พี่น้องสูตรสูตรพี่น้องใส่กระเทียมมาเนี่ยแต่เก่าผมบ่พลาดเด้อกระเทียมเนี่ยอือหือเอาเดือดๆจังหน่อยเนาะครับมื้อนี้บรรยากาศอยู่ไฮ่อยู่นาครับพี่น้องนี่อืมโอ้คือเอาคักกว่านี้นอกจากชาติเนาะเอาที่เพียงที่เนาะค่อยคักเนาะปาดออกหูได้นี่แบบนี้ตำบักหุ่งผมมักใส่น้ำตาลน้ำจังหน่อยนี่เอาเลยนะครับบรรยากาศอยู่ไฮ่อยู่นาคือเอาละครับพี่น้องใส่ผงนัวนะครับขาดบ่ได้เด้นี่ ขาดบ่ได้เลยนะครับใส่ผงนัวลงไปนะครับใส่ลงไปเลยนะครับผมมักใส่บักกวกเสียอุ้ยอือหือลมวีวีเลยใส่ผงน้าลงไปหน่อยอืมเขือเทศกันหน่อยโอ้นี่ผมมักใส่มะเขือเดียนได้หลายเนี่ยมาครับพี่น้องครับที่เด็ดนะครับน้ำปลาร้าครูนงนะครับพี่น้องเด้อตำแซ่บๆเลยมันนี่ ที่เด็ดเลยผมเสียเบื้องสีสันน้ำปลาแดกเพิ่นนะครับจริงๆแล้วผมก็มีติดบ้านไว้แล้วแหละครับแต่เพิ่นว่าให้ลองให้มาซิมเบิ่งอีกเบิ่งเนี่ยนี่โอ้โหน้ำปลาแดกขุ่นๆเลยพี่น้องเอ้ยสองทัพพีพอเด้อครับพี่น้องเด้อสินัวเลิกเด้ เสียบๆเลยโอ้หอมเอาตั้งไว้นะครับพี่น้องเนี่ยยั่วจังหน่อยก่อนเนี่ยโอ้นี่แหละครับพี่น้องโอ้ยหอมน้ำปลาแดกเอ้ยน้ำลายแตกอืมพอเอ้เส้นกระปุ่นยาวๆเลยครับพี่น้องเนี่ยโอ้โหใส่ลงไปเลยนี่อืมนี่กุ้งโอ้โหกินบ่ดีบ่นี่ฮะใส่หมดเลยบ่บดยั่วกันเลยบ่เนี่ยอืออุ้ยพี่น้องเอ้ยมาครับพี่น้องครับใส่เม็ดกระถินลงไปเลยนะครับพี่น้องเนาะโรยลงไปนะครับหอมเลยเอาใส่หมดหลดเรียบร้อยเลยเนี่ยขวดจังหน่อยโอ้โหสีแม่คุณเนาะโอ้ยคุณเนาะเอาไปพี่น้องไปกินแล้วกันไปเลยมาครับพี่น้องครับเรียบร้อยเลยครับพี่น้องเด้อมานี่เอากันเลยเทลงกันเลยเอานี่โอ้ยอืมพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวขอขวดก่อนขวดก่อนท่านได้ขวดอยู่เด้อนี่ขอขวดยังไงเด้อบ่ได้ขวดโคกเลยเป็นไงบุมาครับพี่น้องครับเรียบร้อยครับพี่น้องนี่โอ้น้ำลายเตียกเลยพี่น้องเลยตำใส่บุกกวกพวกนี้ในบุกกวกโอ้คักเลยมาผมเอากวนเลยซิมซิมซิมอืมพาดพี่น้องเลยเหรียญกุ้งก่อนได้เนี่ยคำสองตัวเลย อืม แซ่บ อืม อืม อืมจังข้าวปุ้นข่อย อืม ผมบอกเลยพี่น้องเอ้ย ที่เด็ด เดือด ยอดผักบุ้งแก้ว น้ำปลาแดกเพิ่นใส่ปลาบ้านเฮาเลย น้ำปลาร้าครูนงค์ สายตำนี่ สุดยอด กุ้งใส่สูแล้วดองไว้ คำสองเลยพี่น้องเอ้ย คุยนะ บ่ได้คุยกันเรื่องอะไรบ่ เดือด บอกเลยว่าเดือดแห้ง บรรยากาศยามมื้อแลง สดกุ้งอ่ะ บ้านเฮาอีสานบ้านเฮา ปาด ตำให้ของกินมาตำเผ็ดเลย กุ้งจุกๆเลยเพื่อนเนี่ย กุ้งเน้นๆ โอ้แซ่บ อืม อืม โอ้ผักบุ้งกรอบครับ เผ็ด คำสองเลย เสียบ อืม กุ้งนะ บ่ผิดหวัง อืม ถึงไงสีเกียเป็ด อืม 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 เพื่อนเพื่อนเลิกงานบ่ เนี่ยสีกำลังเลิกงานแล้ว อืม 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 โอ้ยจังเลย อืม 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 เมื่อพอดีพี่น้องเลย กับเวลาเพิ่นเลิกงานพอดีเลย <coughs> เอาครับพี่น้องครับเผ็ดคักเผ็ดเนี่ยนะครับพี่น้องเนาะบ่ได้อยากกิน น้ำปลาแดกนัวๆนะครับพี่น้องเด้อน้ำปลาร้าครูนงนะครับพี่น้อง เอามาตำมึงนะครับพี่น้องเด้อเอาไปใส่ต้มกระแซบนะครับใส่ป่นปลาใส่แกงอ่อมแกงบ้านๆเฮานะครับปลาแดกเพิ่นได้มาจากปลาธรรมชาติบ้านเฮาเนี่ยแหละครับพี่น้องนะครับมันก็เลยได้รสชาติที่สำคัญมันบ่เหม็นข้าวเลยครับพี่น้องเด้อ เอาขอบคุณขอบคุณเพิ่นหลายๆนะครับวันนี้นะครับเพิ่น ส่งมาให้ซิมนะครับพี่น้องนะผู้ใดสนใจอยากกินน้ำปลาแดกก็ สามารถเข้าไปหาสั่งซื้อได้เลยนะครับพี่น้องเด้อเอาขอบคุณขอบคุณพี่น้องหลายๆครับ ผู้ใดมักคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้จ่าชาตินะครับพี่น้องเด้อขอบคุณขอบคุณหลายๆครับมีความสุขสุขทุกคนร่ำร่ำรวยสุขภาพร่างกายแข็งแรงทุกๆท่านนะครับสำหรับวันนี้จากลาพี่น้องทุกท่านนี้สวัสดีครับ